หันธรรมยังติสรณะขมัตนปะทังพนามาเส
พุทธังสรณังคัจฉา มิข้าพเจ้าถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ ธัมมังสรณังคัจฉา มิ ข้าพเจ้าถือเอาพระธรรมเป็นสรณะ สังฆังสรณังคัจฉา มิ ข้าพเจ้าถือเอาพระสงฆ์เป็นสรณะ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา มิ แม้ครั้งที่สองข้าพเจ้าถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา มิ แม้ครั้งที่สองข้าพเจ้าถือเอาพระธรรมเป็นสรณะ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ แม้ครั้งที่สองข้าพเจ้าถือเอาพระสงฆ์เป็นสรณะ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา มิ แม้ครั้งที่สามข้าพเจ้าถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา มิ แม้ครั้งที่สามข้าพเจ้าถือเอาพระธรรมเป็นสรณะ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ แม้ครั้งที่สามข้าพเจ้าถือเอาพระสงฆ์เป็นสรณะ